ดวงราศีพิจิก มูอย่างไรให้งานสมหวังก้าวหน้า สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีพิจิกในเดือนมกราคมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะดูในเรื่องของการงานนะถ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่กำลังหางานหรือคนที่มีงานทำแล้วนะครับคนที่ทำงานทำแล้วเนี่ยก็จะดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานประจำหรือราชการนะครับแล้วรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเจ้าของกิจการทั้งหลายดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมนี้ครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการงานของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับ เราซิว่าสำหรับคนที่กำลังหางานนะในช่วงนี้อดีตเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของอดีตนะเรื่องของใจที่เราจะต้องมีการจัดการความรู้สึกตัวเองเยอะๆในเรื่องของการที่เราวางแผนนะในเรื่องของการงานวางแผนในเรื่องของการที่จะหาความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นมีการวางแผนในเรื่องงานนะค่อนข้างมากเลยเป็นการที่เราจะต้องใช้ใจนิดนึงนะเพื่ออดทนกันกับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องมีการฝึกฝนเพิ่มเติมมีการจัดการหลายอย่างให้ดียิ่งขึ้นนะเป็นการพัฒนาตัวเองให้สู่ความสำเร็จนะครับ ในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะเกิดความสำเร็จที่ดีนะในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆให้มันเป็นในทิศทางที่ดีนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการจัดการกับอะไรสิ่งหลายอย่างให้มันบังเกิดผลในสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับทำความเข้าใจในเรื่องหลายๆอย่างนะรอบตัวรอบด้านเพื่อที่จะให้เกิดมุมมองใหม่ๆสิ่งใหม่ๆให้เกิดสิ่งดีๆมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอนาคตดูสิเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพอมีการจัดการมีการแก้ไขหลายอย่างแล้วเนี่ยนะในเรื่องของการที่มันจะเริ่มเกิดความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้นะแต่ก็ต้องระวังเรื่องจิตใจเหมือนกันบางทีมันคิดเยอะคิดมากจนเกินไปในส่วนที่เราอยากให้มันเกิดในส่วนที่เรายังกลัวอยู่นะมันก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความรู้ความสามารถหรือว่าการจัดการในความรู้ต่างๆให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีตามที่เราอยากจะไปทำงานตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้นั่นเองอ่ะเรามาดูซิว่าและปัจจุบันนี้จะมีงานเข้ามาไหมแต่โอกาสเรื่องของงานจะมีมาหรือเปล่า ไพ่ก็โอกาสมันมีเข้ามาไพ่ขึ้นแบบพิฆเนศนะแต่ว่ามันก็ที่ว่าเราจะต้องมีการไตร่ตรองแล้วก็ทำให้สุดความสามารถก็แล้วกันในช่วงปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแต่ความสำเร็จก็รอคุณอยู่ด้วยเช่นกันอย่าไปกลัวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาก็แล้วกันนะครับเราดูซิว่าและงานที่เราคาดหวังนะงานที่เราคิดเอาไว้เนี่ยหรือกำลังจะไปเนี่ยมีโอกาส เป็นอย่างไรนะครับไพ่ก็โอกาสมีเข้ามาเหมือนกันแล้วก็จะได้รับโอกาสตรงนั้นด้วยนะแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยหลายๆอย่างที่เราจะต้องฝึกฝนฝึกปรือแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะให้มันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่มีผลอะไรบางอย่างที่มาขัดมาขวางมากกว่านะครับเราดูซิว่าแล้วเมื่อเราได้ทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยนะ โอกาสตรงนั้นนะเมื่อเราได้มารับมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรเมื่อเราได้ไปทำงานสิ่งที่เราต้องการนะครับไพ่ขึ้นว่ามันก็โอเคเลยแหละนะในเรื่องของการทำงานที่มันจะไปพบไปเจอก็ไม่ถึงขั้นผิดหวังแต่ว่ามันมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากกว่าในเรื่องหลายอย่างที่เป็นเหตุปัจจัยในเรื่องของงานในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันเข้ากับสถานที่นั้นๆกับผู้คนกับสถานที่ใหม่ๆกับเรื่องราวใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ตื่นเต้นนะสนุกไปกับมันในเรื่องของการทำงานใหม่ๆที่กำลังเข้ามานั่นเองก็อย่าไปกลัวอย่าไปกังวลจนเกินไปก็แล้วกันในเรื่องของการได้รับโอกาสนะได้รับสิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาบางพอไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความกลัวที่บังเกิดขึ้นในอนาคตที่เรากำลังจะไปพบไปเจอนั่นเองนะฮะเรามาดูในเรื่องของการมูดีกว่านะเราจะมูอย่างไรให้ งานเราปังเพิ่มขึ้นดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจนะใจของตัวเรานี่แหละแล้วก็การมูของเราคือการปรับจิตปรับใจให้มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะในเรื่องของการจัดการพลังจิตใจตัวเราเยอะๆไพ่ขึ้นสิริมงคลหมายถึงว่าเราสร้างใจให้มีความมั่นคงเอาไว้นะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานจะ มีความบังเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานทางจิตใจของตัวเรานะบางทีมันก็มีความคาดหวังเยอะเลยบางครั้งมันก็ทำให้มาไปขัดขวางในเรื่องความสำเร็จของตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพญานาคนะดังนั้นเนี่ยในปีนี้เราอาจจะต้องบูชาในเรื่องของการอธิษฐานจิตกับองค์พ่อพญานาคเพื่อที่จะได้รับพรที่ดีได้รับกำลังใจที่ดีนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหรือเป็นเรื่องของพญานาคจะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเราเนี่ยให้สมหวังมากยิ่งขึ้นนะเป็นการเสริมสร้างพลังใจในตัวของเราเอง มาดูซิว่าเราไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการทางความรู้สึกของตัวเรานะ จะสำเร็จไม่สำเร็จหรือจะพลาดไม่พลาดเนี่ยมันก็อาจจะอยู่จากเกิดขึ้นจากจิตใจของตัวเราด้วยนะบางทีมันก็เผลอเลอบางทีมันก็ไม่เต็มตัวเต็มที่นะในเรื่องของการจัดการต่างๆความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันมาเกิดขึ้นได้แต่บางทีมันก็พลาดได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสในเรื่องของงานมีโอกาสเข้ามานะครับแต่ว่าความที่มันจะผิดพลาดมันก็มีด้วยเช่นกันนะต้องระวังให้ดีก็แล้วกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการดีกว่านะคนมีงานเป็นพนักงานราชการเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราด้วยนะแล้วก็ เป็นในเรื่องของการเรียนรู้การจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มาเป็นเหมือนการพัฒนาตัวเองให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มที่จะต้องชั่งน้ำหนักตัวเองว่าเราจะยังไงต่อกับเรื่องของการทำงานยังไงต่อกับการพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นการทบทวนแล้วก็ไตร่ตรองไปสู่อนาคตที่ดีเหมือนกันนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นว่าเนี่ยสิ่งที่เราไตร่ตรองสิ่งที่เราคิดที่เราชั่งจิตชั่งใจตัวเรานะมันมาเกิดผลเหมือนกันนะในส่วนที่เราจะเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะโอกาสไพ่คือโอกาสเริ่มมาที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราในปัจจุบันดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราทบทวนและมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เกิดความก้าวหน้าย่อมบังเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างแล้วก็ควรจะแก้ไขอย่างไร ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการเตรียมตัวแล้วก็เป็นการที่เราอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าเอ้ยควรเลือกไปทางไหนควรไปทางแบบไหนอย่างไรดีให้เกิดความก้าวหน้านะในเรื่องของการพัฒนาตัวเองและก็หาช่องทางตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของงานของตัวเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไปทิศทางที่ดีเหมือนกันนะไพ่คือว่ามันก็มีการคิดมีการพัฒนาตัวเองมีการไป ทางทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันดีทางทิศทางที่เรารู้สึกว่าทำโปรเจกต์นี้แล้วมันจะเกิดความสำเร็จมันก็ทำให้ดีก็แล้วกันแต่ก็ต้องระวังนะระวังเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องผิดพลาดมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องตรวจสอบดูแลให้ดีก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดจากการที่เราไม่รอบคอบหรือก็ระวังในเรื่องของการทำงานนั่นเอง แล้วเรื่องมันก็ไม่มีอะไรที่มันแบบ น่ากลัวขนาดนั้นนะเป็นเรื่องของการจัดการแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานหรือว่าอยากจะหาช่องทางให้มันเกิดความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับดีไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโอกาสที่มันเริ่มดีนะในเรื่องของการจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็เป็นทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันแต่เพียงแค่ว่าต้องตรวจสอบดูให้ดีก็แล้วกันว่ากับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยเฮ้ยเราชอบหรือเปล่าเราโอเคหรือไม่นะเราก็มันรองรับหรือความก้าวหน้าของตัวเราเป็นอย่างไรก็ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ไม่พลาดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะได้ไม่มาเสียดายในสิ่งเก่าๆที่เราตัดสินใจไปแล้วนั่นเองนะแล้วเนี่ยไปทิศทางที่ดีแต่ก็อยากให้ทบทวนอีกนิดนึงนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่เราอาจจะ เตรียมตัวมาแล้วแต่มันก็ต้องเตรียมตัวอีกนะเพื่อจะเกิดความไม่ผิดพลาดในอนาคตนั่นเองครับ เราดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้งานเราปังมากขึ้นดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพ่อแก่ฤาษีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเราให้เกิด กำลังใจให้เกิดความสุขนะแล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจของตัวเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการจัดการกับอะไรสิ่งหลายอย่างมันจะเริ่มที่จะสำเร็จและที่ไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างไรต่อไพ่ขึ้นว่าความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อเราทำจิตใจให้มีความมั่นคงผ่องใสนะในเรื่องของการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเนี่ยก็จะช่วยได้ให้ในเรื่องของจิตใจที่มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นแล้วก็การที่เราจะไปทำอะไรสักอย่างให้เกิดมีความสุขนะในเรื่องการทำงานต่างๆมันจะได้มีความกระตือรือร้นน่าจะมีความผ่องใสจิตใจเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีอาจจะต้องไปในเรื่องของการอธิษฐานจิตกับองค์พระแม่ลักษมีเพื่อที่จะเสริมกำลังพลังใจของเรานะแล้วก็เสริมความสำเร็จในทิศทางที่ดีเสริมความก้าวหน้าของตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็อาจจะเสริมในเรื่องของการที่อาจจะพูดจานะไพเราะพูดจาเป็นสัมมาวาจานิดหนึ่งนะเป็นการพูดที่ดีกับผู้อื่นนะกับคนรอบข้างกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวก็จะเสริมในเรื่องความก้าวหน้าของตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นสองแง่สองงามก็แล้วกันว่าถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราก็ต้องค่อยคิดค่อยทำก็แล้วกันอย่าไป รีบร้อนนะในเรื่องของการตัดสินใจกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันกำลังมีเข้ามาในเรื่องโอกาสต่างๆในเรื่องความก้าวหน้ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีความรอบคอบแค่ไหนมีการจัดการแค่ไหนมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานราชการในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสดีๆนะหรือสิ่งต่างๆเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยมันจะเริ่มมีเข้ามาในอนาคตเรื่องราวดีๆมันก็จะบังเกิดขึ้นเป็นพลังใจให้นะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ เป็น คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคนที่เป็นนักธุรกิจนะเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิ อดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจการใช้ความคิดนะในเรื่องของการไตร่ตรองกับธุรกิจของตัวเรานะให้มันมีการลงตัวเพิ่มขึ้นไม่ให้เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองในเรื่องของการจัดการหลายๆอย่างมันเหมือนมันต้องเสี่ยงตลอดเวลามันต้องลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลานะบางอย่างมันก็ทำได้บางอย่างมันก็ต้องมีการระวังกับหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเช่นกันนะครับในปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็เป็นในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกที่ดีการสร้างพลังใจตัวเองเนี่ยให้มากๆเข้าไว้ในเรื่องของการจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มันบังเกิดผลในทิศทางที่ดีนะไพ่คิดว่ามันต้องมีการคุมจิตคุมใจไปสู่ผลสำเร็จที่ดีนะครับอนาคตล่ะ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีทางต่างๆแล้วก็เรื่องของธุรกิจเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับขยายไปที่ทางที่ดีได้เมื่อเราทำปัจจุบันให้มันรอบคอบแล้วก็ระวังอย่างที่บอกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องมีการจัดการมีการบริหารให้มันไปทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของการกระทำต่างๆให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของทิศทางที่เราจะต้องมีการจัดการให้เรียบร้อยในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆให้มันบังเกิดผลสำเร็จนั่นเอง ในเรื่องของสิ่งที่เราคิดในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นผลที่มันก็ได้รับผลประโยชน์ที่ดีอยู่แล้วนะในเรื่องของธุรกิจต่างๆมันก็ค่อนข้างจะราบรื่นแล้วก็ผ่านพ้นไปได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นถึงปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันมีอะไรมาขัดมาขวางในเรื่องของธุรกิจของตัวเราให้มันไปได้ช้าหรือว่าเติบโตไปได้แบบไม่ได้เต็มที่สักเต็มร้อยตามที่เราคิดหรือมุ่งหวังเอาไว้นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูแลในเรื่องของลูกน้องในเรื่องของคนที่มาร่วมธุรกิจกับตัวเราเนี่ย ให้เขาได้รับผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีแล้วก็มีการเอาใจใส่ดูแลกันให้ ดีมากที่สุดนะในเรื่องของการที่เราพึ่งพาพึ่งอาศัยกันเราก็มองถึงการที่แบบเป็นเพื่อนมนุษย์กันเราช่วยเหลือพึ่งพาพึ่งอาศัยกันจะทำให้ได้ทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็เต็มที่กับในเรื่องธุรกิจตัวเราเนี่ยให้มันมีความประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าแล้วสำหรับคนที่จะขยับขยายหรือว่าการ จะทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยโอกาสในช่วงนี้มันดีไหมดูซิ ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็ ในเรื่องธุรกิจใหม่ๆมันก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะเพื่อจะเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นนะจังหวะถามว่ามันเริ่มต้นได้ไหมมันก็เริ่มต้นได้แต่ก็อย่าเพิ่งไปเต็มตัวลงตัวแบบเต็มร้อยอาจจะมีการวางแผนอาจจะมีการดูตลาดก่อนอาจจะมีในเรื่องของการดูหุ้นส่วนก่อน นะเป็นการที่เราไตร่ตรองให้ดีแล้วก็ระวังเรื่องของการที่มันอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะมันเกิดจากการที่อาจจะเผลอเรอเกิดจากการศึกษาไม่เพียงพอเราอาจจะวุ่นกับหลายสิ่งหลายอย่างโดยที่เราอาจจะไม่ได้โฟกัสแบบเต็มที่แล้วเราต้องจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงทุนเพิ่มเติมหรือสร้างธุรกิจใหม่ๆในห่วงช่วงนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับเรามาดูซิว่าและเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจตัวเราปังมากขึ้นดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของธุรกิจต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นการมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหรือการทำบุญสร้างกุศลให้ ทุกอย่างเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะมันดีด้วยจิตใจตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็ทุกอย่างก็จะค่อยๆหนุนให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณด้วยนะสององค์นี้ก็อาจจะมีพลังงานที่จะช่วยคุ้มกันนะในเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องความสำเร็จนะเรื่องของเงินตราเงินทองก็จะให้เรามีพลังงานที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อเราได้มีการอธิษฐานจิตกับ2องค์นี้ไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยทำให้ปกปักรักษาแล้วก็ปัดเป่าในสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องคนเรื่องงานเรื่องธุรกิจต่างๆก็จะค่อยๆดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าเราไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนว่าในช่วงนี้ก็ต้องสร้างพลังใจตัวเองเยอะๆก็แล้วกันนะปัญหาจะมามีบ้างนะก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ได้หนักหนาอะไรแต่ส่วนที่หนักคือความคิดมากของตัวเรามากกว่าที่อาจจะคิดเยอะไปหน่อยคิดมากไปหน่อยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆจัดการในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสต่างๆสิ่งต่างๆที่กำลังมีเข้ามาก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จได้นะแต่อยู่ที่ว่าในปัจจุบันตัวเราก็ จัดการในเรื่องของอุปสรรคปัญหาให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน